ไปนี่แน่ไปฉันปั้น snowman ฉันอยู่อย่ามายุ่งนี่แน่ปั้น
นี่เจ้าหมีทะเลาะอะไรกันเนี่ยฮะ
อะไร ไอ้เบนดี้อย่ามาแกล้งนะไปเถอะนี่
เออเออเออ
ไอ้เบนดี้จะมาแกล้ง snowman ฉันอุตส่าห์ปั้นอะ snowman เนี่ย
ฮะอะไรนะเบนดี้ เหรอ หน้าเหมือนเจ้าหมีเหรอ โอ้โอ้โอ้
ทำไมก็หน้ามันเหมือนฉันหน้าตามันน่ารักดีกว่าหน้าเหมือนแกเจ้าต่อตอปิโด
โอ้โห นี่เจ้าหมีฉันว่าเหมือนแกจริงๆนะดูสิมันมีวงกลมอ่ะเนี่ยหนึ่งสอง
ดูสิ ก็ใช่ไงฉันน่ะไว้น่ารัก
ก็น่ารักนะฉันก็ไม่ได้เถียงอะไรอะแหละแต่ว่า ทำไมเขาต้องเอาจมูกเป็นแครอทด้วยอ่ะฉันไม่เข้าใจเลยนะ
จมูกจะได้ยาวๆไงเข้าใจเปล่า
อ้อเหรอแต่ว่านะฉันว่ามีเรื่องที่หนักกว่านั้นอีกนะ ฮะ
เรื่องอะไรอ่ะ
แกหันไปฝั่งโน้นสิเนี่ยเออน้อง
อะไรอ่ะ
เออ
นั่นมันซานต้า
ฉันว่านะ
ผีดิบหรือเปล่าไม่
ฉันว่าซันต้าเนี่ยต้องมาทวงบัลลังก์แน่ๆเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะหั่นเราเป็นชิ้นๆแน่เลยซันต้าพวกนี้เนี่ย
ไอ้ซานต้าทำไมน่ากลัวจังเลยคราวนี้เราต้องปกป้องบ้านนะกับต้นคริสต์มาสเข้าใจไหมเบนดี้ซานต้าจะมากินเนื้อพวกเรากันแล้วเข้าใจไหม
เออ โอ้โห มาเราร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องบ้านหลังนี้กับซันต้าแล้วก็ snowman กันพวกเรา
ใช่เราต้องร่วมมือร่วมใจเร็วซานต้ามันมาแล้วเร็วยิงซานต้าเร็ว
อ๋อเอาเอาไปไปไป
ยิงซานต้ายิงซานต้าเร็วยิงซานต้านี่แน่เร็วไปตัวหนึ่งแล้วยิงมันยิงซานต้านี่แน่
ยิงมันยิงมัน นั่นแหละยิงมันยิงซันต้าเลย ยิงซันต้าไม่ป้อมเรา
ยิงซานต้ายิงซานต้า
ยิงซันต้าเร็ว
ป้อมยิงซานต้าเร็ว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 ยิงซานต้ายิงซานต้า
ยิงซันต้าเร็วยิงมัน
นี่แน่ยิงซานต้า
เดี๋ยวฉันช่วย
ยิงมันยิงมันยิงมันนี่แน่ยิงซานต้าเร็วตายไปสองตัวแล้วเร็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 วนี่แน่ทุบหลังซานต้าตัวนี้เลยนี่แน่เรียบเลยลุงตียิงซานต้า
ซันต้า นี่แหละ นี่ นี่แหละ นี่แน่
นี่แกยิงซานต้ายิงซานต้าเร็วยิงซานต้าเรียบร้อย
นี่แน่ ป้อมปราการเราโน
ในที่สุดชนะซานต้า <laughs> โดชนะซานต้าแล้วจอมน้ำหน้าแล้วก็ป้อมปราการที่คุมไม่ได้เรื่องพังไปก็ได้ก็ดี อยู่กันแค่บ้านต้นคริสต์มาส และก็ snowman แสนน่ารักของฉัน
อ๋อเจ้าหมีทำอะไรเนี่ยนะ
ไอ้นี่มันเรื่องของซานต้าแล้วบอกไว้ก่อนเลยนี่แต่มันขาดกวางเรนเดียร์แล้วต่อตอปิโดเก
<laughs> หา
ฉันอยากได้กวางเรนเดียร์ไปหยิบกวางเรนเดียร์มาให้ฉันหน่อยดิ
หยิบตรงไหนเล่าฮะ
นั่นไงกวางเรนเดียร์อยู่ตรงนู้นไง
โอ้โอ้
เร็วแกเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันแกต้องทำตามคำสั่งของฉัน
จะ เดี๋ยวสิ มันไม่ได้มาเป็นแบบว่าตัวเดียวนะมันมาหลายคนเลยเนี่ยซานต้ามันเอามาแก้แค้นเนี่ยเจ้าหมี
เอานั่นแหละ ไปเอากวางเรนเดียร์มาเร็วฉันจะเอากวางเรนเดียร์ไปหยิบกวางเรนเดียร์มาเลยเดี๋ยวนี้เลยไป
แล้วกวางเรนเดียร์นั้นมันไม่ใช่เหมือนซานต้าที่แบบว่าในหนังนะที่มันบินได้อ่ะมัน
แกรู้จักไหมวันพีซมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นกวางเรนเดียร์นั่นแหละลูกน้องฉันฉันบอกไว้เลย
ไหนขอดูสิโอ้โหท่าทางมันน่ากลัวด้วยมาเบนดี้มาช่วยบูกันหน่อยเจ้าหมีมันเอาแต่ใจเนี่ย
แล้วมันกำลังกินผลปีศาจอยู่ไปเลยไปหยิบมา
มา เจ้าพวกปีศาจมาเลย ลุย
เร็วเร็วเร็วเอาไปเลยกวางเรนเดียร์สู้มันเลยกวางเรนเดียร์ตบมัน
อ๋อ โหลด
นี่ฉันอยากได้กวางฉันจะเอากวางฉันจะเอากวาง
รู้แล้วนะเจ้าหมีเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้ฮะ
เร็วเร็วนั่นน่ะมันตีกันแล้วอ่ะดูนู่นมันตีกันแล้วเห็นไหมเนี่ยมันตีกันแล้ว
อะ อ๋อ เอาทำไมมันตีกันเองอ่ะ
เร็ว เร็วมันตีกันแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันตีกันแล้วเร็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 วไปเอากวางมา
โอ๊ยโอ๊ย นี่ ตีซันต้าก่อนเลย ตีซันต้าก่อนเลยนี่แหละ
เร็วเอากวางเอากวางมาไปเอากวางมาเร็ว
นี่แหละ โอ้โอ้โอ้ โอ๊ยมัน
เร็ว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 
เดี๋ยวนะเจ้ากวางมันโหดมากเลยดูสิมันตีซันต้าหมดเลยไม่มันบ้าคลั่งมันบ้าคลั่งแล้ว
เร็ว กวางมันบ้าเลือดแล้วกวางมันบ้าเลือดแล้วมันบ้าคลั่งแล้วมันกำลังทำลายเบนดี้
เบนดี้ระวังไม่
ช่วยด้วยกวางบ้ากวางกวางบ้ากวางมากวางมาแล้วกวางไล่ตบฉันอยู่
ไว้ เจ้าหมี อ๋อ อ๋อมันบ้าเลือดมันบ้าเลือด
ช่วยด้วย
มันบ้าเลือด
มันบ้าเลือดมันบ้าเลือดไปเจ้าตาตาปิโดเจ้าตาตาปิโดตายแล้ว
เจ้าหมีหนีแล้ว
ช่วยด้วย
เจ้าหมีแกจะเอาจริงเหรอเนี่ยฮะ
ไอเราต้องตีซีมันโหดมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราเอาอาหารให้มันกินมันก็จะกลายเป็นลูกน้องเราเข้าใจเปล่า
แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้แกไม่เห็นอิทธิฤทธิ์มันเหรอมันจัดการพวกเรากับซันต้าไปหมดเลยนะฮะ
นี่ เวลาแกจะต้อนรับน้องใหม่อ่ะเขาต้องยื่นขนมปังให้กินกันเข้าใจไหมและสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นของของฉันเข้าใจเปล่า
นี่ไง
แต่นี่ฉันไม่มีขนมปัง นี่แกฉันมี KFC อ่ะถ้าฉันเอา KFC ให้แกกินน่ะแกต้องกลายเป็น พวกของฉันเข้าใจไหม
โอ้โหมันดีใจใหญ่เลยดูสิ
อ่ะงั้นแกเอา
เงอ
KFC ไปกินเลยนี่แน่เอาไปกินเลยงับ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 ป๊อปคอร์นไปกินด้วย
โอ้มันชอบใจใหญ่เลยเจ้าหมี
เป็นไง ใช่ มันกลายเป็นพวกฉันแล้วไปเห็นไหมเห็นไหมดูดูดูเห็นไหมเอาไปกินอีกชิ้นหนึ่งเอาไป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  นี่แน่เอาไปกินอีก
งั้นแสดงว่าตอนแรกเนี่ยมันหิวอะสิมันเลยอาละวาดเนี่ยเงอะ
ก็อาจจะไปได้ที่มันอาละวาดเพราะมันโมโหหิวมันก็เลยต้องกินเนื้อซานต้ากินเนื้อพวกเราเพื่อจะได้อิ่มแต่ตอนนี้เรามี KFC ให้มันกินแล้ว
มันเหมือนยังไม่อิ่มอ่ะ
เอาไปกินอีกอันหนึ่งอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหกองทัพมาแล้วกองทัพซันต้าพร้อมกับกวางเรนเดียร์แต่ว่านี่เจ้าหมีเบนนี่ไม่ช่วยสู้กันหน่อยเหรอฮะ
จะช่วยสู้ทำไมอ่ะฮะนี่เนี่ยเอาไปกินเลยป่ะ
ฉันยังไม่อยากกินตอนนี้นี่เจ้าหมีนี่แกไม่ช่วยสู้กวางเรนเดียร์ตัวนั้นมันจะไหวเหรอเนี่ยฮะ
ไว้ดิเดี๋ยวแกดูเทพของกวางเรนเดียร์ของฉันแล้วกันนี่ความเป็นลูกน้องของฉันอะทุกตัวต้องโหดหมดเข้าใจไหม
เดี๋ยว
ลูกน้องฉันอะโหดหมดทุกคนยกเว้นคนอย่างแกไม่โหด
อะ อะไรเนี่ยเจ้าหมีนี่ฉันจะไม่ทำอาหารให้แกกินอีกแล้วนะ
ก่อนกล้องมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย
ฮะ ไม่มี
อ๋ออยู่ตรงนี้
นี่ไม่มีกล้องนี่แหละฉันน่ะคือกล้องเข้าใจไหมฮะ
อ๋อแกคือกล้องใช่ไหมได้นี่แกดูฉันไว้ดีๆนะฉันน่ะคือนักแสดงและแกก็เป็นตากล้องและเบนดี้ก็เป็นตัวประกอบ
โอ้เดี๋ยว
ส่วนไอ้ตัวนั้นน่ะคือลูกน้องของ
Oh my God.
โอ้มันบอกว่ามันไม่ไหวแล้วมันอยากสู้แล้วเนี่ยเห็นมา
อยากจะสู้แล้วใช่ไหมฮะนี่ไปเลยไปสู้กับมันเลยไป
ไปเลยเอาแล
เร็ว วิ่งไปเลยน้
วี่ว้าว
แน่ กำจัดมันเร็วว้าเป็นไงลูกน้องฉันโหดปะล่ะนี่ไปเลยไปเลย
โอ้ สุดยอดมาก โอ้เดี๋ยวซันต้าเป็นไรเนี่ย
เร็วตีมันนี่เขามีแต่
ซันต้าเต้นเหรอ
chopper อันนี้ช้อปปิ้งนี่ตีมันเลย้ช้อปปิ้งช้อปปิ้งตีมันวิ่งไปตีมันเลยช้อปปิ้งนี่แน่
โอ ว้าวสุดยอด ช้อปปิ้ง
ตีมันเลยช้อปปิ้งเร็วเร็วเจ้าช้อปปิ้งตีมันนั่นแหละนี่
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ไม่ใช่ chopper แต่เป็นช้อปปิ้งนี่
แก ใช่แกเจอพลังช้อปปิ้งที่ฉันเรียกช้อปปิ้งเพราะจะได้ไม่ต้องโดนลิขสิทธิ์นี่แน่ตีนี่ไม่มาเลยนี่เจ้าช้อปปิ้งแกลีลาจังรีบตีมันได้แล้ว
เอาเลย เอ้ย เอา
นั่นแหละจบ ดีมากเอาไปกินนี่แน่
โอ้โหเดินไปเก็บด้วยอะไรเนี่ย นี่คือบ้านของแกรนนี่นะครับมาปะทะกับซันตาคลอสที่เป็นฝูงเลยดูสิแต่ว่านะไม่ต้องห่วงบ้านของแกรนนี่เนี่ยมีป้อมปราการเต็มไปหมดเลยเราไม่ต้องกลัวนะครับขอบคุณมากเลยแกรนนี่คุณยายแกรนนี่นี่เจ้าหมีเบนดี้เราต้องควบคุมป้อมอันนี้นะเนี่ยเห็นไหม
อะไร
ฮะ เนี่ยลองดูสิลองเล่นดูเนี่ยอันเนี้ยจึ๊บมันจะสิงเข้าไปโอ้โหโอ้โห
ว้าวสุดยอดไปเลยนี่แน่ยิงลั่นเลยนี่แน่
โอ้โห โอ้โห
headshot แน่นอน
เดี๋ยว headshot อะไรล่ะมันยังไม่เริ่มเลยมาเดี๋ยวฉันเป็นพิธีกรว่า
อะไร
เนี่ยยิงอะไรเนี่ย โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็3 2 1ลุยกันเลยมาแล้วนะครับโอ้มากันแล้ววูดเอาทำไมป้อมยิงกันเองป้อมยิงกันเองแล้วไม่
ลุยเลยนี่แน่
ยิงซันต้าสิ
ยิงมันยิงมัน
โว้
เรียบร้อยเยี่ยม
เด้หยุดก่อน พังหมดแล้วอย่ายิงบ้านแกนดี้นะ ว้าว นั่นไง บอกว่าอย่ายิงบ้านแกนนี่เห็นไหมแกนนี่เขาจัดการไปหมดเลย <laughs> โอ้โห คุณยายทำไมคุณยายโหดอย่างนี้เนี่ยอ๋อ ไปด้วยคน มาครับต่อมาเราจะใช้ร่างยักษ์ตัวนี้นะครับบริษัทนะครับมาจัดการพวกซันตาคลอสให้หมดเลยเจ้าหมีว่าไงดูสิ นี
เป็นไงล่ะฉันเรียกลูกน้องฉันนะตัวโหดด้วยบิศาจเป็นไงบิศาจ
่ โอริโอด้วยไหม
ใช่อร่อยบอกไว้ก่อนเลย
จุ่มนมนะครับแล้วก็ชิมครีม
ผมนมอะไรนี่แกถ้าไม่เรียกตัวแดโบมาก็ดีแล้ว
อะไรเนี่ยแล้วตัวนี้จะได้เรื่องไหมเนี่ยฮะตัวนี้เนี่ย
ก็มันเป็นปีศาจบอกไว้ก่อนปีศาจมีอะไรบ้างปีศาจก็มีแดโบมีโอเวอร์วอตมีอะไรอีกอะ
นั่นมันค่ายเกม
มีอะไรสตาร์คราฟปะ เอาก็ใช่ไงปีศาจหรือจะเป็นไอติมไหมมองอะไรฮะหาเรื่องขึ้นไม้เลย
โอ้โอ้ นี่
ยังอีกยังอีก
นี่
ดื้อดื้อเดี๋ยวหักเงินเดือนเดี๋ยวก่อนหักจริงเดี๋ยวหักในชีวิตจริงเลยนะถ้าดื้อเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ยมันถอยหลังได้ด้วย เด้เจ้าหมีหยุดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมันก็กินแกหรอกเห็นไหมเนี่ยดูสิ
อะไร แล้วฉันจะหักแกอีกคนหนึ่ง
แล้วแกจะเงยหน้าคุยกับฉันทำไมเนี่ยฮะ
แล้วแกตัวสูงทำไมอ่ะ
<laughs> มาโอเคบิศาจสั่งบิศาจสิเจ้าหมี
แกเจ้าซานตาคลอสเนี่ยมันจะทำลายล้างเราเข้าใจไหมเพราะเราเป็นคนชั่วส่วนซานตาคลอสเป็นคนดีต้องปราบปรามเราเข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดซานตาคลอสนะเข้าใจไหมฮะ
เดี๋ยว อะไรเนี่ยโอ้โห
เป็นไงล่ะปลุกใจ
ปลุกใจ
หมาป่าแต่นี่ปลุกใจซานตาคลอสตายหมดเลยยังไม่ทันโจมตีเลยตายหมดแล้ว
อุ้ยเอา กระทืบทีเดียว
นี่จะโหดไปไหน
กระทืบทีเดียวตายหมดเลยเจ้าหมี อ้าวแล้วยังไงต่อเนี่ยซันต้าตายหมดแล้วเนี่ย
ว้ายโหดจังเลยนี่เป็นไงล่ะเฮ้ซานต้าตายหมดนี่
ฮะ อะไร
แกลองหันข้างหลังดิลองหันไปข้างหลัง
อะไรอีกอ่ะฉันไม่ดูดาวตกขั้วโลกเหนือนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่ดาวตกอันนี้ยิ่งกว่าดาวตกอีก น่ะดวงตก
โอ้โห โอ้
ดูขนาดตัวมันกับขนาดตัวดิโอ้โหคนละเรื่องกันเลย
หรือว่า เจ้านี่มันจะเป็นซันตาคลอสร่างสุดยอดไม
มันเป็นซาตานร่างสุดยอดเข้าใจไหมเรากำจัดซานตาคลอสหมดพอเรากำจัดซานต้าไปหมดปุ๊บซานต้าก็จะกลายเป็นซาตานมันจะรวมความโกรธมาทำลายพวกเรามันจะเป็นการล้างโลกนี่
่ เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบิศาจโหดบิศาจโหด
ไป กันเอาไปปีศาจตบมันตบมันเลยปีศาจเร็วต้องสู้กับมัน
โหตก เอา
เร็ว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  เดี๋ยวปีศาจ
ไปไหนแล้วปีศาจ
จะไปไหนไม่
โน ไม่นะ
เฮ้ยเอาตัวรอดไปได้คนเดียวได้ยังไงตายแล้วโอ้ยมันมาแล้ว
เจ้าปีศาจโน แย่แล้ว
ปีศาจปีศาจ
มันจะโชว์ท่าโอ้มันเรียกอะไรมาเนี่ย
ไปมันโชว์อะไรอะ ว้า
โอ้ยมันเรียกพวกมา ฉันต้องมาถ่ายรายการต่อไม่ได้จัดการเลยปีศาจจัดการเลย จืด
ตบมันปีศาจ
ตบมันตบมันโอ้โหมันเรียกอะไรมาเนี่ย
ตบคน ตบตะตุ่มมันปีศาจ
เรียกอะไรมาเต็มเลยเนี่ย
ปีศาจตบตะตุ่มมัน
โอ้มันยิงมันยิง
ปีศาจตบตะตุ่มมันไม่ปีศาจตบตะตุ่มมันเร็วปีศาจเร็ว
ไม่นะลูกน้องมันเต็มเลยเนี่ยโน
ไม่ ไอ้กำจัดลูกน้องมาแล้วปีศาจเร็วตบตะตุ่มมัน
โอ้ยมันเรียกอุกกาบาตมาแล้วโอ้โหอุกกาบาต
มันเรียกอุกกาบาตมาแล้วอุกกาบาตทำลายล้างโลกไอ้ตบตะตุ่มมันตบตะตุ่มมันปีศาจที่ไปตบตะตุ่มมันไอ้เป็นไงล่ะในที่สุดปีศาจก็ชนะ
โอ้ โห เจ้าหมีฉันว่าไม่ไหวแน่เลย โอ้ เย้แล้วนี่อะไรเนี่ย
เย้ เหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้นี่อะไรเนี่ยนี่ไงพ่นใส่เลย
พ่นใส่มันเลย เรียบร้อย
เป็นไงเทพเจ้าปีศาจของฉันโหดเปล่า
เฮ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย นี่เจ้าหมี
นี่ดู ไอ้อย่าเหยียบฉัน นั่น
แต่ตอนแรกมันก็หนีไปอะนะ
ที่จริงมันสู้ได้แต่มันป๊อตเข้าใจไหมเพราะมันป๊อตมันก็วิ่งหนีก่อนเพื่อนเลย
เออ
ตัวเห็นตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ก็คิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้อะไปมาเอาสู้ได้ถอยไปตั้งหลักก่อน
เอองั้นเราจบคลิปมะปิดคลิปให้ฉันหน่อยสิ
นี่ทุกคนก็จะปีใหม่กันแล้วนะหมีก็รักทุกคนต่อคอปิโดก็รักทุกคนและทีมงานทุกคนที่อยู่ในช่องต่อตอปิโดก็รักทุกคนจะทำผลงานให้ดูดีแล้วกันเนาะเข้าใจไหมใช่ไหมใช่ไหมเจ้าวิชา
อ๋อ
แล้วก็ตายฉันหักเป็นเดือนแกตอนปีใหม่แน่นอน
เจ้าหมี